คำศัพท์ต่อไปนะคะก็คือ das Logo หรือ logos ก็แปลว่าโลโก้นะคะ ต่อไปเนาะเรามาดูคำว่า brand ยี่ห้อ หรือตราสินค้า brand นะคะ ยี่ห้อตราสินค้า ในภาษาเยอรมันก็คือ die Marke die Marke หรือ Marken die Marke Marken brand ยี่ห้อตราสินค้า อย่างเช่นตัวอย่างนะคะ Markenschuhe sind mir zu teuer รองเท้ายี่ห้อหรือรองเท้าแบรนด์เนมนะคะสำหรับฉันเนี่ยมันแพงเกินไปนะ ยี่ห้อแปลกๆ ในภาษาเยอรมันก็จะเรียกว่า eine komische Marke eine komische Marke ก็คือยี่ห้อแปลกๆ ส่วนแบรนด์ดังๆ หรือยี่ห้อดังๆนะคะ ก็คือ หรือแบรนด์ที่เป็นที่รู้จัก eine bekannte Marke eine bekannte Marke ต่อไปค่ะ Master Degree นะคะ หรือปริญญาโท หรือปรมาจารย์ เขาเรียกว่า der Master der Master ก็คือเป็น Master Degree นะคะ ปริญญาโทหรือปรมาจารย์ ต่อไปนะคะ เมนู เมนูอาหาร เมนูต่างๆนะคะ ก็คือ das Menü das Menü Mehrzahl ก็สามารถเติม s ได้เลยนะคะ กลายเป็น Menüs ตัวอย่างต่อไปนะคะ การประกอบการชุมนุม การประกอบการชุมนุมนะคะ ก็คือ die Montage die Montage Plural ก็กลายเป็น Montagen die Montage Montagen การประกอบหรือการชุมนุม ตัวอย่างนะคะ การประกอบสะพาน การประกอบสะพานก็คือ die Montage einer Brücke die Montage einer Brücke การประกอบสะพาน ส่วนการประกอบเครื่องจักรอันหนึ่งนะคะ การประกอบเครื่องจักรอันหนึ่งก็คือ die Montage einer Maschine die Montage einer Maschine การประกอบเครื่องจักร หรือความหมายที่แปลว่าการชุมนุมการประชุมนะคะ อย่างเช่นตัวอย่าง Er arbeitet in der Montage Er arbeitet in เขาทำงานใน der Montage ในการประชุมอันนึง ในการประชุมอันนี้หรือในที่ประชุมนี้นะ คำศัพท์ต่อไปนะคะ ความยั่งยืนหรือ sustainability ความยั่งยืนในภาษาเยอรมันก็คือ die Nachhaltigkeit die Nachhaltigkeit ก็คือความยั่งยืนหรือ sustainability ต่อไปนะคะ ตาข่าย เครือข่าย หรือเน็ต ตาข่าย เครือข่ายหรือเน็ตนะคะ ในภาษาเยอรมันเรียกว่า das Netz das Netz หรือ Netze ตาข่าย เครือข่ายหรือเน็ต das Netz หรือ Netze คำศัพท์ต่อไปค่ะ ภาวะฉุกเฉิน ภาวะฉุกเฉิน เหตุฉุกเฉิน emergency ในภาษาเยอรมันจะเรียกว่า der Notfall der Notfall หรือ Mehrzahl ของเขาก็จะเป็น Notfälle der Notfall Notfälle คำศัพท์ต่อไปนะคะ ศูนย์ฉุกเฉิน ศูนย์เหตุฉุกเฉิน emergency center ในภาษาเยอรมันก็คือ das Notfallzentrum das Notfallzentrum Mehrzahl ก็จะกลายเป็น Notfallzentren das Notfallzentrum Notfallzentren ศูนย์ฉุกเฉินเนาะคำศัพท์ต่อไปนะคะ สัญญาสัญลยกรรมกระดูก หรือ orthopedics นะคะ สัญญกรรม สันละ สัญญกรรมกระดูกนะคะ ในภาษาเยอรมันเรียกว่า die Orthopädie die Orthopädie สัญญาสัญญกรรมกระดูกนะคะ หรือ orthopedics นะคะ ในภาษาเยอรมันเนี่ยจะเรียกว่า Orthopädie ต่อไปนะคะ ผู้จัดการฝ่ายทรัพยากรบุคคล หรือทรัพยากรบุคคลนะคะ เขาจะเรียกว่า der Personalkaufmann der Personalkaufmann เป็นผู้หญิงก็จะเป็น die Personalkauffrau die Personalkauffrau ส่วนหลายๆคนนะคะ เป็น Mehrzahl เนาะ ก็จะเป็น die Personalkaufleute เป็นทรัพยากรบุคคลหรือผู้จัดการฝ่ายทรัพยากรบุคคลนะคะ เป็น Human Resource Manager คำศัพท์ต่อไปนะคะ การดูแล การรักษา การพยาบาล การดูแล การรักษา การพยาบาลก็คือ care maintenance nursing nursing care นะคะ ก็คือในภาษาเยอรมันเนี่ยจะเรียกว่า die Pflege die Pflege แปลว่าการดูแล การรักษา การพยาบาลเนาะ care maintenance nursing หรือ nursing care คำศัพท์ต่อไปนะคะ พยาบาลหรือผู้ดูแลนะคะ carer พยาบาล หรือผู้ดูแล ในภาษาเยอรมันเนี่ยจะเรียกว่า ถ้าเป็นผู้ชายเนาะ der Pfleger der Pfleger พยาบาลผู้ชาย บุรุษพยาบาลหรือผู้ดูแลผู้ชายนะคะ ส่วนผู้หญิง die Pflegerin die Pflegerin Plural ก็กลายเป็น Pflegerinnen Pflegerinnen ตรงนี้เขียนผิดนะคะ เดี๋ยวแก้ไขแป๊บหนึ่งเนาะคำศัพท์ต่อไปนะคะ สื่อ สื่อมวลชน ก็คือ die Presse สื่อสื่อมวลชน die Presse อันนี้จะอยู่ในรูปของ plural นะคะ ต่อไปค่ะ ความหลากหลายของผลิตภัณฑ์ หรือความหลากหลายของสินค้าคำว่าผลิตภัณฑ์หรือสินค้านะคะ ก็คือ Produkt Produkt ส่วนหลากหลายก็จะเป็น Vielfalt เพราะฉะนั้นเอามารวมกันนะคะ ความหลากหลายของผลิตภัณฑ์ หรือความหลากหลายของสินค้า Product diversity ในภาษาเยอรมันเนี่ยจะเรียกว่า die Produktvielfalt die Produktvielfalt แปลว่าความหลากหลายของผลิตภัณฑ์ ความหลากหลายของสินค้า คำศัพท์ต่อไปนะคะ กรอบหรือเฟรม กรอบหรือเฟรมนะคะ ในภาษาเยอรมันเนี่ยจะเรียกว่า der Rahmen der Rahmen แปลว่ากรอบหรือเฟรมหรือพื้นที่เนาะคำศัพท์ต่อไปนะคะ แผนกต้อนรับ แผนกต้อนรับ reception นะคะ ก็คือ die Rezeption die Rezeption Rezeptionen ถ้าในภาษาอังกฤษเนาะ reception เนี่ย ตรงเนี้ยเอ่อ reception นะคะ ตรงนี้จะเป็นตัว C เนาะ ตัว C นะคะ ไม่ใช่ตัว Z เนาะ โอเคค่ะ คำศัพท์ต่อไปนะคะ das Rohr das Rohr แปลว่าท่อนะคะ pipe ก็คือท่อ das Rohr Rohre das Rohr Rohre ก็คือท่อหรือ pipe นั่นเอง คำศัพท์ต่อไปนะคะ เจ้าหน้าที่นะคะ หรือเสมียน เจ้าหน้าที่หรือคนที่ทำงานในออฟฟิศนะคะ เขาจะเรียกว่า der Sachbearbeiter หรือ die Sachbearbeiterin plural ก็จะกลายเป็น Sachbearbeiterinnen บริษัทประปานะคะ หรือบริษัทสุขาภิบาล Sanitary Service Company ส่วนในภาษาเยอรมันนะคะ ก็จะเป็น die Sanitärfirma die Sanitärfirma Sanitärfirmen แปลว่าบริษัทประปา หรือบริษัทสุขาภิบาล เอกสารนะคะ เอกสารที่เป็นลายลักษณ์อักษร เอกสารที่เขียนหรือเอกสารที่เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ เขาจะเรียกว่า das Schriftstück Schriftstücke เอกสารที่เขียน เอกสารที่เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ ก็จะเป็น das Schriftstück Schriftstücke ต่อไปค่ะ บ้านพักคนชรานะคะ Home Care หรือ Care Home for the Elderly บ้านพักคนชรา ในภาษาเยอรมันก็คือ das Seniorenstift das Seniorenstift Plural นะคะ ก็จะกลายเป็น Seniorenstifte บ้านพักคนชรา das Seniorenstift Seniorenstifte ต่อไปค่ะ พนักงานเสิร์ฟหรือบริกรนะคะ waiter waitress พนักงานเสิร์ฟหรือบริกร ในภาษาเยอรมันเนี่ยสามารถเรียกได้อีกอย่างหนึ่งก็คือ die Servicekraft die Servicekraft Mehrzahl กลายเป็น Servicekräfte die Servicekraft Servicekräfte แปลว่าพนักงานเสิร์ฟหรือบริกรนะคะ waiter หรือ waitress คำศัพท์ต่อไปนะคะ ผู้เชี่ยวชาญ ผู้เชี่ยวชาญ specialist ในภาษาเยอรมันนะคะก็คือ der Spezialist der Spezialist พอเป็น plural นะคะ เพราะว่าลงท้ายด้วยตัว t เนาะ เป็น n Deklination นะคะ Mehrzahl ของเขาก็จะเป็น Spezialisten der Spezialist Spezialisten ส่วนผู้หญิงนะคะก็จะเป็น die Spezialistin Spezialistinnen แปลว่าผู้เชี่ยวชาญค่ะ คำศัพท์ต่อไปนะคะ ห้องสูท ห้องสวีท หรือห้องชุดนะคะ ในภาษาเยอรมันเนี่ยก็จะเป็น die Suite หรือ die Suite die Suite die Suite ไม่แน่ใจนะคะ ถ้าสมมติว่าใครอยู่กับเจ้าของภาษาเยอรมัน ลองให้เขาออกเสียงตรงนี้ให้ฟังอีกรอบนะคะ อันนี้ไม่แน่ใจจริงๆนะคะ แล้วก็ Suiten die Suite แล้วก็ Suiten ก็คือห้องสูทห้องสวีทนะคะคำศัพท์ต่อไปนะคะ เทคนิคหรือเทคโนโลยี ก็จะกลายเป็น die Technik die Technik โรงเรียนเทคนิคนะคะ ก็จะกลายเป็น die Technische Schule die Technische Schule เอ่อพอเป็น Mehrzahl นะคะ ก็จะเป็น Technische Schulen โรงเรียนเทคนิคนะคะ Technical School ก็จะกลายเป็น die Technische Schule Technische Schulen ต่อไปค่ะ บริษัทสิ่งทอหรือบริษัททอผ้านะคะ Textile Company ก็จะในภาษาเยอรมันนะคะ ก็จะเป็น die Textilfirma Textilfirmen แปลว่าบริษัทสิ่งทอหรือบริษัทที่ทอผ้าเนาะ Die Textilfirma Textilfirmen คำศัพท์ต่อไปนะคะ กีฬาปิงปองเนาะหรือ table tennis table tennis ในภาษาเยอรมันก็จะเป็น das Tischtennis das Tischtennis นะคะ ก็คือเอ่อปิงปองนั่นเอง นักแปลนะคะ translator นักแปล ในภาษาเยอรมันก็จะเป็น der Übersetzer der Übersetzer ส่วนผู้หญิงนะคะก็จะเป็น die Übersetzerin Übersetzerinnen ต่อไปค่ะ บริการนะคะ การแปล การบริการทางด้านการแปลนะคะในภาษาเยอรมันก็คือ der Übersetzungsdienst der Übersetzungsdienst หรือ Übersetzungsdienste ต่อไปนะคะ บริการด้านการแปลนะคะ เรียกอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็น die Übersetzungsleistung die Übersetzungsleistung หรือจะเป็น Übersetzungsleistungen คำศัพท์ต่อไปนะคะ ศัลยกรรมอุบัติเหตุ หรือการผ่าตัดอุบัติเหตุเนาะสัญญาศัลยกรรมอุบัติเหตุ emergency surgery ในภาษาเยอรมันนะคะ ก็จะเป็น die Unfallchirurgie die Unfallchirurgie แปลว่า ศัลยกรรมอุบัติเหตุ และคำศัพท์สุดท้ายของวันนี้นะคะ ก็คือบริการบำรุงรักษา บริการบำรุงรักษา บริการซ่อมบำรุงนะคะ maintenance service ก็คือ der Wartungsdienst der Wartungsdienst หรือ Wartungsdienste แปลว่าบริการบำรุงรักษาหรือ maintenance service.